สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนายวินบี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีออนไลน์ เกมเศษเงินเนี่ยนะครับ เนื่องจากผมโดนกินไปจนเหลือเป็นเศษตังค์มากำโทษ ครับ มันเป็นเกมคล้ายๆแบบว่าเล่นไพ่อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะครับ มันใช้เงินในเกมนะครับผม แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาดวลกับ คนที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ
ใหญ่
<laughs> เราเล่นผมจะมาดวลกับเพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าออมนะครับ เขาเป็นป้าผมเองนะครับ
บ้าเหรอไม่แจก
<laughs>
แนวไหนบอกเลย
แล้วก็มาที่ Channel สร้างตัวนะครับ 21 นะครับผม แล้วผมจะออกมาทำไมวะกำโทษ
เล่นทีมหรือเล่นเดี่ยว
ฮะ
เดี่ยวดีกว่าเอ้าไหนบอกจะมาดวลกันไม่ใช่เหรอ
ทีมดิ อ่ะมันก็ใช้ได้อยู่ฮะ
อาทีมก็ได้จะเอาเงินคืน
<laughs> เดี๋ยวผมสร้าง มาห้อง60ของผมครับ เลเวลไม่มีนะฮะ
เอ้ย
เอ้ยทีมน้ำเงิน
อยู่คนละ
นั่นแหละ โห เงินเยอะว่ะ แบ่งมั่ง
เมื่อเช้าเรา53เท่าไหร่นะโดนหมดแล้ว
เดี๋ยวชวนคนแป๊บ
อืม
มันเล่นเถอะครับ เกมเนี้ยหนุกนะครับ เล่นเถอะครับ
อืม
จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานคำโทษ
ใครพาติด
<laughs> นี่คนมาแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดี <laughs> อ้าว อ๋อมันจะย้ายทีม เรื่องของเขา เฮ้ย มาทีมนี้ดิ
เดี๋ยวอยากได้สีแดงอ่ะสีแดงน้ำโชค ไอ้
ใครกวน มันเหรอ
อ่ะ
มันกวนใช่ไหม
เอา
นั่น
เฮ้ยไม่เอา
<laughs>
ไอ้นี่
มากด
แหละ
นั่นแหละ อ้าว อะไรเนี่ย สมาชิกไม่ถูกต้อง ไม่สามารถเริ่มเกมได้
ก็มันเป็นทีมแดงอยู่เห็นป่ะไอ้เนี่ยไอ้ 22M อ่ะ
อี <laughs> เดี๋ยวหนึ่ง โอ้ 100% ด้วย
ไม่เอา
ไปเงินดี
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
มาถึงครับ เขาจะให้เลือกการ์ดนะผม นะ ผมได้เป็นคน 2ครับผม
ท้าย
อีกำ โอ้ นะครับ เกมนี้ครับ ให้เราจัดเมืองคูณ2อย่างเดียวนะฮะ มันเหมือนเกมเศรษฐีที่เราเล่นกันตอนเด็กๆนะฮะ <laughs>
งั้นโตก็เล่น
กลัวเวลาถ่ายจะหมดนะดิ
อืมมันตั้ง20นาที
ไอ้ยะ ไม่หมายถึงไอ้นี่โปรแกรมนี้มันถ่ายได้ประมาณ10 นาที
ก็
<laughs>
ตัดเอาดิ หมดแล้วก็ถ่ายใหม่
ก็ใช่ไงก็กลัวมันจะไม่แจ้งเตือนเลยกลัวจะพูดไปเกินนะ
ช่วงมันติดหลัง อ๋อ
นี่โอ้โหมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ จัดไปครับอีกรรม เฮ้ยมันตัดหน้าเรานี่หว่า
อันนี้เราสีน้ำเงินเราสีฟ้าเราก็เอาแผ่น
ไม่
เอา
<coughs> นาน
เฮ้ยเราซื้อที่
ซื้อเลย นะครับเราสามารถซื้อมันได้นะก็คือแบบว่าเราไปลงบ้านใครเราต้องจ่ายเงินนะครับ
สักพักพากันแพ้ มันก็ยังดักหน้าอยู่
มาเฮ้ยอย่าลงเกาะก็พอ สัตว์
โชคร้ายมาเยือน
<laughs>
โอ้ยไม่ดีใช่ เราจะเอามัน
ผมนี่จะผ่านรอบไม่ได้ผ่านสักทีนะฮะ โหอันนี้ถ้าเกิดว่าลงบาหลีเนี่ยแจ่มแจ่มแจ่มว้าวนะบัดนาวเลยกำโทษ
อืม
โอ้ลงที่ตัวเองอีก
อืม
ผมติดเกาะนะฮะ ผมตัวสีแดงนะฮะดูอันนี้ดูทีมด้วยนะฮะ ไอ้ยะได้ที่โหดนี่มา มันลงทีมันก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs>
ถึงมันไม่ค่อยซื้ออะไรขนาดนี้
จุบ
ดูอัตราชนะก่อนนะสอง
โถยแล้วหนึ่งนะเดี๋ยวดูว่า เอา5 นาทีอีกประมาณ4 นาทีผมต้องมา กดไอ้นี่นะครับกดหยุดคลิปแล้วถ่ายใหม่นะครับ <laughs> รอบนี้โชคร้ายอ่ะดูดิ
อืม อาจจะแพ้ก็เป็นไปได้
หนีเฮ้ยหนีสำเร็จเฉยเลย เดี๋ยวลงมาอีกคอยดู
เขามัน
อ้าวนึกว่าไปนี่
บวย
นึกว่าไปจ่ายภาษีไอ้เราก็ดีใจนะ <laughs>
นี่มันจะเอาสีฟ้าไปหมดเลยอ่ะ
แจม
อืม
อันที่จริงไม่ถึงผมขี้อาย จริงๆนะ
โอ้ย ไม่ที่ดีแล้ว
จริงๆผมก็ขี้อายนะกำโทษผิด โอ้คูณ4ตกที200,000นะครับ
กินเอานี่ให้ได้ซานโตริโอซานโอรินีอะไรเนี่ย
<laughs> ไว้ลงไหมว่าตรงนั้นซื้อก็ซื้อไม่ได้หรือเปล่า
ฮะ เฮ้ย
นี่แหละ
เลิศ
เฮ้ยแต่เราไม่คูณ2นะ
ทำไมอะ
เราต้องไปเก็บอิตาลีได้ตายเอ้ยไม่ใช่อิตาลี
ดาริ
ตาย
ตาริตี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งสอง
ชื่อประเทศอะไร
สี่สี่สี่ สาม
แจ่มปารีสเลยสวิงไงเนี่ย
เอาสี่อ่ะ อ้าว
นั่นแหละ
ซื้อต่อเนี่ย
แล้วมันก็ซื้ออย่าให้มันเก็บเอเทนได้ก็พอ อีกรรม
อืม
ครับทีมผมครับจะมีจะบ้านจะสีแดงกับสีชมพูนะครับผม ดูมันดิ
เออ
ควาย
อุ้ย เดี๋ยวนะ
อย่าไปลงเกาะฮะ
เอ้ย
มันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ
เลิศเลิศ จะเก็บที่ไหนอะเอเทนเนาะ
เอเทน เพราะว่าจะเอาตึก3ตึก
อืม
นั่นแหละ เน้นๆนะฮะ
แล้วมันก็ซื้อ
เอาซื้อได้ซื้อไป
ยายายา
ผมได้ของดีก็พอ
อุตส่าห์เก็บได้ทั้งสองโหย เออเดี๋ยวเอาไปเอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยเราเพิ่งจะสร้างแค่ตึกเดียวนี่หว่า
อืม
ปะโถยแล้วหนึ่ง เดี๋ยวมาเก็บ ลอนดอนดีกว่า เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า ไอตาอะไรน่ะ กำ
เอออันนี้เป็นคูณสองอะนะ
มันจัดโอซาก้าแน่เลย <laughs> เออว่ะโอซาก้าซื้อแลนด์มาร์กได้ว่ะถ้าเกิดว่าเราไปจัด
สวย
อีกำเลย เอาเลย
แล้วมันจะซื้อได้เหรอถ้าเกิดเดินไม่ครบสามรอบ
ไม่รู้ เหมือนกัน ไอ อ่าง
หมด เก็บสีส้มก็ได้
โอ้โห
อืม
ระยำนะ มันคูณ4มาเป็นลงบาหลีเชื่อดิ ว้ายไม่เอา
อืม
โอ
ช่างเขา
้ ฟู
ซื้อต่ออีกสี่
ทำเงินเร็ว นี่เรามาลงนี่
เก็บทอง
เจ้าคูณ 4ครับ
ไอ้ยา จัดไป
อ้าวลืมผ่านรอบกำโทษ นู่นนู่นลงนู้นคูณ4
สี่
ถ้ามันลงทีมันก็เงินหมดนะฮะอย่าซื้ออะไรเยอะ
เท่าไหร่
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งเสียเยอะนะอีรอให้มันแบบว่ามันเก็บไปก่อนนะเราไป
อืม
จัดแลนด์มาร์กเลย กี่โมงกันเนี่ยเอ้ยครบ10ยังวะ
6:58เออ
ถ่ายแล้ว ลงเกาะไอ้ยะ
ไอ้ยา เอาที่ไหน
ใส่ไหนเดี๋ยวนู่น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 
เท่าไหร่
<laughs>
สี่ แล้วก็
นี่แหละ สามตึกแล้วนะตอนนี้
ไป ไอ้ยะ เก็บเป็นสี work กว่า
วาย
<laughs>
ก็ดี เงินมีวะเนี่ยมีชัวร์ ซื้อได้ซื้อไปเอาไม่ซื้ออีกโอ้โห นี่ ซื้อชัวร์เห็นที
ซื้อ เฮ้ย
อ้าวไม่ซื้ออีก
ปล่อยเขาไปเขากลับมาทำเหมือนเราหรือเปล่าสร้างแลนด์มาร์กเลย
โอ้มาโตะนี่นะ นี่เขารวยครับ ซื้อไปดิ อ๋อเขาจะเอาคูณ2มันเถอะเดี๋ยวสร้าง3ตึกเดี๋ยวเราไปเก็บ
นั่น โอ้ย
เอาไปเถอะ
เอา
ไม่โยนอีก ไม่ซื้ออีก นี่แหละ
<laughs> เยี่ยม
สวิงไอ้เนี่ย
เยี่ยมเลย
นี่ ซื้อได้ปะ
แลนด์มาร์กได้
ไอ้ยาชิชาเฮ้ย
เอาปะ
เอา
ในการป้องกันดีไหม
ใช้ไปเลย
มันเท่าไหร่เนี่ยต่อไป
50% ได้แสนกว่า ซื้อไป นั่นแหละสงสารมัน
เทปนะคะ
ฟุบ
นั่นโดน
โดน
<laughs>
เมอร์ลีนนะโดน ไม่ก็แลนด์มาร์ค
อืม เขาว่าไอเนี่ยไอนี่นั่น
โอ้โหจากปารีส
ปารีสด้วยนะ
อ้าวเพื่ออะไรวะเนี่ย
เขากดผิดหรือเปล่าเขาจะเอานี้บอก
ไอเราก็คิดว่า นี่ไคโลฟาโลเนี่ยเอ็กช็อตเนี่ยไม่ใช่
<laughs>
เก็บภาษี <laughs> เงินหรอเงินกูยิ่งไม่มีจะให้จะเก็บอะไรข้างหน้า
เขาอยากเก็บสีส้ม
<laughs> นั่นแหละ
โอซาก้า
สวิงเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ซื้อเลย ซื้อ นั่นแหละหมด
เลย600,000สีที่สามเลย
นี่
อุ้ย ทำไมตกนะพี่วินนะไม่ตกให้เขาบ้าง
ก็เราหล่อ
โอ้โหตลอด
เมียเราเยอะทำไงนี่
ไอ้
ไม่จัด
ก็เอาเพื่ออะไร
เขาสร้างเชื่อดิ อย่าให้เขามาตกไคโลพอละ
โอ้โห ตังค์ยิ่งไล่หลอย
โอ้ยเดี๋ยวผ่านไอ้นี่ก็ได้ใหม่แล้ว นั่น
อืม ลอนดอน
กะว่าจะเก็บคูณ2กันหน่อย
เออ
อดเบยฮะ โห3ตึกด้วยตกทีก็
แล้วก็ ซื้ออาหารแพง
มันก็ใช้ได้อยู่นะ60k
60,000เอง ที่ไหนดีที่ไหนดี
นี่แหละที่มันสร้างเมื่อกี้
ลอนดอน
นี่แหละหมดคุณค่าแล้ว
<laughs> สามารถซื้อต่อได้ละ
แต่มันก็จะจัดลอนดอนต่อเฮ้ยไม่ก็ไอ้ตรงเนี้ย
ไอเบอร์ลินเหรอไม่ใช่
ดูไบอ่ะ
เขาว่ามันเอา
โอ้โห
โอ้โห
เน่า
ดูเบอร์
เอาอีกแล้วลุ้นโชค
เอาให้ได้เอาให้ได้
ไม่โลภนะขี้เกียจ ได้เลยฮะเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะ4
<laughs>
นาที
มันจะเป็นแบบว่าขี้ขี้คู่ถ้าเกิดเป็นคู่ก็เป็นคู่คู่คู่อย่างเงี้ยที่เจอบ่อยนะ
กาก โห900,000อะ แจม ชื่อตัวเองอะ ดับเบิลเลย เฮ้ยมันมีบัตรลดราคา
อืม
<laughs> เฮ้ยมันโชคดี เรานี่เอาไปตกลอนดอนทีก็จบ ซื้อ เอาไป
อืมรวยรวย เต็มถ้าเราเก็บตัวนี้หมดก็โอเคแล้วไง
นี่ <laughs> เงินไม่พอด้วย
รวยแล้วรวยแล้ว
ซื้อไป
พอไหมเนี่ย
มีตังค์ไหมเนี่ย
อืม
100,000เอง ตึกเดียวเหรอ
อืมไม่ใช่ตัวเดียว
เขารวยครับ
ตังค์หมดอ่ะ เอเทนเอาไปแล้ว
ไอ้ยาเอเท
เท่าไหร่
อย่ามาตกคูณ2มันก็พอละ โอ้ยรอด <laughs> เฮ้ยตกคูณ2แล้วก็ซื้อแลนด์มาร์คไปเลยเดี๋ยว
อืม เอาแน่เลยเอาแน่เลยเอ้ยไม่เอาเงินไม่พอ
ดูเงินเขาด้วย
ก็เหลือตัวบวยก็เราเหลือตัวบวย เรา
มัน ดู
มันมั่ว
มันดูที่เมืองครับ นี่ ขายที่เลยครับ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมันใช้รถนี่ค่ะใช้รถละ
ขายที่อยู่ดี ใช่ไหม
เท่าไหร่แล้ว
นี่นะมันต้องไปขายคูณ2ตรงนู้น <laughs> เมืองมันเยอะเกิน ขายไหมไม่แน่มันก็ขายโซ
ขายโซ่
เย่ในที่สุด
มันก็เออ จัด
เออก็ได้
จัดเลย
เอาคืนไป
<laughs>
นี่แหละ color <laughs> ลงทีก็ 2M
ไม่อยากสร้างมา โน
ฟุบ เรามาตกที่เรามั้งฮะ
ตกที่เขาบ้างเถอะตังค์หมดแล้วเนี่ย
ดูเงินเราด้วย เฮ้ย ไม่ต้องจัด
เออ ไอ้เอา
<laughs>
เดี๋ยว
นี่แหละ
โอ้โห
คนละไม้คนละมือเลย
นั่นไง เอาไปละเอาไปเลยมีตังค์ได้ดี
เฮ้ย อย่าไปตกนะเนี่ย 1M เลยนะ ขายที่เลย
อืม
เฮ้ย โชคดีครับ เราดิ
เราเอาโอซาก้าก็ได้
กรรม นึกว่าออมไม่ตก
บอก
สวิงเนี่ย ตกทีนึง <laughs> นี่เอา
เอง
นึกว่ามันไม่ตกกำโทษ เตรียมดีใจ โอ้รอดดีอะ อย่าไปตกนิวยอร์ก
รู้
<laughs> เมืองเยอะจ่ายเยอะครับ
อืม
อย่าไปตกไอ้นี่ด้วย โอ้ยโชคอีกอะ
ใช่ค่ะ
น่ะ
มันก็เอาไป หรือเปล่า
เอาไปอะไรที่มันเอ้ยที่ว่าง
ไม่เอาไปเลย เอา
60K นี่จ่ายเงิน เดี๋ยวดูเขารวย เอาไม่รวยแล้วอ่ะ
อุ้ยโดน
<laughs> ไม่รวยแล้ว
นานคิดนาน
กู้ยืมด้วย เนี่ย ยิ่งกู้เรายิ่ง กินเงินมันได้เยอะ ดับเบิล
เขาตกลอนดอนเขาคงต้องกู้ อยากได้ใบส่วนลดมากเลย
นี่
ค่ะ
เชดมอน 7มอนเลย
แค่โลมที่เดียวถ้าเก็บลมได้นะ
<laughs> นี่7มอนเลย
เก็บลมได้นี่ชนะเลยเนี่ย
นี่กู้ยืมเนี่ย ได้สิทธิ์โยนเนี่ย
โอ้อ้าว
<laughs>
ก็ไปดิ พี่เรียก
นี่
สมลายไปหนึ่งละ
ล้มเลย หนีเลย ล้มเลย
<laughs> เก็บให้หมด
ไปแกล้งเขาทำไม
นาน <laughs> ชนะ
<laughs>
โอ้ยวินบวกตั้งแปดนะแต่บวกหกก็โอเค
ก็เราเทพอะครับ พอแล้ว
อืม อืม